โอวัลติน ค่ะเอาไม่ใช่เอา อยากเล่นนะ อร่อยปะ เอออร่อยร้านเนี้ยบอกแล้วว่าอร่อย
อันนี้ได้ยังอ่ะ
เอ้าถ่ายแล้วเหรอ
เอ้า ไม่ดื้อ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหมอะ
ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ การ TUTV Gen 10 ค่ะ
แซม TUTV Gen 10ครับ
เห็นพวกเราเปิดมาด้วยของกินแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่งานกาชาดประจำปี 2565 ที่สวนลุมนั่นเองพี่แซม
ใช่ซึ่งอยากจะบอกครับว่างานกาชาดที่สวนลุมปีนี้เขาจัดแบบไฮบริดนั่นเอง มีทั้งแบบ
ใช่
on ground แล้วก็แบบออนไลน์เลยอ๋อแต่ว่าอย่างที่บอกว่างานเนี่ยจัดในรอบ 3 ปีเลยทีเดียว ก็อยากจะบอกว่าแบบ คือของกินเยอะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง
แล้วก็แบบ บูธเยอะมาก
จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเราไปดูกันเลยดีกว่า
ได้
แต่พี่แซมก่อนไปขอไปซื้อโอวัลตินก่อนได้ไหมเพราะว่าตั้งแต่เดินเข้างานมาผ่าน10 คนไม่มีใครไม่ถือเลยนะ
ไมโลเหรอ
โอวัลติน
ไมโล
โอวัลติน
โอเคโอวัลตินก็โอวัลติน
โอเคเราพี่แซมที่สุดไปซื้อโอวัลติน
ไปจ้า
จ้าเอ๋พวกเราทั้งสองคนนะครับก็ได้มาอยู่กันที่บูธของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรานั่นเอง
เย้แล้วคือกันจะบอกว่ารางวัลสูงสุดของบูธนี้เนี่ยคือคอนโดเคปเอวาเลยนะพี่แซม
จริงปะเนี่ยกัน
ใช่สิแล้วคือไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีรางวัลใหญ่อีกเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าขั้นตอนการร่วมลุ้นสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
วู้
ทุกคนคะเมื่อกี้กันแอบไปซื้อฉลากสอยดาวดิจิตอลมาค่ะ ทราบมาว่าบูธธรรมศาสตร์ของเราเนี่ยมีการจับฉลากแบบดิจิตอลกันก็เลยสงสัยเอ๊ะมันจะมีขั้นตอนอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการจับฉลากกันค่ะ
สวัสดีค่ะเอาไม่ใช่เอา โอเคนี่ การซื้อฉลากมาอยากรู้ว่าแบบต้องทำอะไรยังไงขั้นตอนยังไง มาเลยเคฟ ได้อะไร รางวัลที่ได้อุปกรณ์ช่วยนอน ท่าดานี่ก็คือฉลากนะคะ ที่กันเพิ่งไปจับฉลากดิจิตอลมาเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาขึ้นรางวัลกันคุณพี่ค่ะได้iPhone 14ค่ะ ฮะ ไม่ใช่เราเล่นเขาบอกว่าเป็นเครื่องช่วยนอนเป็นเครื่องช่วยนอนคือไหนคะชิ้นนี้เหรอเป็นผ้าปิดตานะคะทุกคนได้ผ้าปิดตา ทุกคนคะแล้วก็ตอนนี้นะคะกันกำลังอยู่ที่โซนเครื่องเล่นจะบอกว่ามันมีแต่เครื่องเล่นที่น่าเล่นมากๆแต่เราไม่สามารถเล่นได้เพราะว่าเราไม่มีเงินสดนะคะ ที่นี่เขารับแต่เงินสดนะใครจะมาก็อย่าลืมเตรียมเงินสดมาด้วยนะคะอยากเล่นนะ
อีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยในงานนี้เนี่ยก็คือมีหลายๆองค์กรนะคะหลายๆหน่วยงานเนี่ยเข้ามาจัดตั้งบูธแล้วก็ให้เราได้ร่วมสนุกกันนะคะอย่างบูธของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็มีการเปิดทำพาสปอร์ตนะคะหรือว่าจะเป็นบูธของกรมการปกครองเนี่ยก็มีการทำบัตรประชาชนให้ด้วยเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถใช้บริการที่งานกาชาดในครั้งนี้ได้นั่นเองค่ะ
และนี่นะฮะก็คือบรรยากาศภายในงานกาชาดนะครับ ประจำปี 2565 ที่จัดขึ้นที่สวนลุมพินีนั่นเอง อย่างที่บอกเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าภายในงานเนี่ยมีบูธกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆ มากมายรวมถึงบูธจากแต่ละมหาวิทยาลัยด้วย
ใช่แล้วคึกคืนมากๆทั้งเดินกินเดินเที่ยวเดินลุ้นโชคแล้วก็ยังไปเล่นเครื่องเล่นกันมาอีกแบบ
อ๋อ จริง
สนุกสนานเกินคุ้มมากๆสำหรับงานนี้นะคะ
ถูกใจแล้วงานเนี่ยจัดขึ้นตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับกัน
งานกาชาดปีนี้นะคะจัดทั้งหมด 11 วัน 11 คืนสามารถเข้าร่วมงานได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ 18 ธันวาคมเลยแล้วก็สามารถเข้างานได้ตั้งแต่ 11 โมงยาวไปจนถึง 4 ทุ่มแบบจุกๆแน่นๆเลยพี่แซม
เรียกได้ว่าเดินได้แบบทั้งวันเลย
ใช่อากาศดีมากเดินได้สบาย
จริงก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มางานกาชาดเนี่ย ในปีนี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มางาน ก็มาร่วมสนุกมาร่วมลุ้นโชค ที่จัดขึ้นภายในงานนะฮะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนค่ะการ TUTV Gen 10ค่ะ
แซม TUTV Gen 10ครับ
ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ
บาย